กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็มาร่วมแสดงความยินดีกับยอดวิวเพลงเลือกเขาสาอ้ายนะครับเนาะตอนนี้ก็ล่วงเลยมาแล้วใกล้สิฮอด2วันแล้วก็แต่ว่ายอดวิวนี่ครบ3ล้านแล้วนะครับเนาะ ขึ้นที่หน้าบ้านหรือว่าใต้คลิปนะครับเนาะครบ3ล้านแล้วนะครับพี่น้อง นะครับมันเป็นภาพกลับกันเนาะครับตรงนี้นะครับเนาะเป็นภาพกลับกัน นะ ก็ดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่เพลง ของน้องครบ3ล้านวิวแล้ว ซึ่งที่น่ายินดีก็คือว่า เพลงครบ3ล้านวิวภายในยังไม่ถึง48ชั่วโมง นั่นหมายถึงว่ายังอยู่ภายใน1วันอยู่นะครับเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจยมนินทร์นะครับแล้วก็ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนบ่ว่าจะเป็น ผู้ประพันธ์เพลงทนายเอนะครับแล้วก็อาจารย์จินนี่ผู้ไทยผู้เรียบเรียงดนตรีเสียงภาษานะครับแล้วก็ กราฟิก สตูดิโอนะครับน้ำเพชรสตูดิโอนะครับเนาะที่ตัดต่อคลิปถ่าย MV นะครับเนาะ ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ FC นะครับที่ให้การสนับสนุน ไปดูคลิปชมคลิปทุกครั้งนะครับนะแล้วก็พลัง FC นี่สุดยอดมากนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดแห้งนะครับเนาะ แล้วสิ่งที่ <coughs> เฮ็ดให้น้อง อันนี้ ได้ตอนนี้คือว่าน้องนี่มีความ พัฒนาหลายขึ้นนะครับ จากเพลง หอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ แล้วก็เป็นเพลงที่ ทำได้ดีกว่าเพลงแรกก็คือว่าเพลงแรกนี่ได้1,500,000วิวภายใน1วันนะครับ ตอนนี้ได้3ล้านวิวภายใน1วันยังไม่ถึง2วันดีนะครับเนาะ1วันกว่าๆนะครับก็ถึง3ล้านวิว ดีใจนำน้องนะครับ ดีใจนำ ทุกคนนะครับ แล้วก็ ที่บ่าวชลสิเว้าก็คือว่า เมื่อคืนนี่ครับเมื่อคืนนี่หลังจากที่ ไปแสดงอยู่กาฬสินธุ์นะครับเมื่อคืนแสดงอยู่อำเภอสามชัยกาฬสินธุ์นะครับ มีคุณแม่ ท่านหนึ่งมาร่วมแสดงนำนะครับนั่นก็คือศิลปินในตำนาน ก็คือคุณแม่พิมพาพรศิรินะครับเนาะเป็นอย่างผมจะเอิ้นคุณแม่เพราะว่า อายุก็ห่างจากผมผมเอิ้นคุณแม่เนาะตามที่ FC หลายๆท่านเอิ้นคุณแม่พิมพาพรศิรินะครับเนาะเพิ่นก็มาร่วมแสดงนำแล้วก็ เป็นสิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือว่า FC มาให้กำลังใจหลายแฮงเมื่อคืนนี้ครับ บอสโจก็ว่าอู้คนขึ้นมาคือหลายแท้นะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากเพิ่นอยากเห็นคุณแม่พิมพาพรศิรินำเพราะว่า คุณแม่พิมพาบ่ค่อยได้ออกสื่อนะครับเนาะซุมื้อนี้ เป็น ศิลปินรุ่นเก่าเป็นศิลปินถ้าแม่นสมัยสมัยคือเน็ตไอดอลบ่ <laughs> หรือว่าอหย่างศิลป สมัยเว้าถึงย้อนไปอดีตก็คือศิลปินในตำนานเนาะโด่งดังมากนะครับเนาะสมัยตอนนั้นก็ เพิ่นก็น่าสิอายุ10กว่าปีนี่ครับที่ช่วงเพิ่นดังๆแฮงๆดังๆปังๆคักๆบ่น่าสิฮอด20ปีนะครับแม่พิมพาดังแฮงแล้วก็ทุกคนก็ต้องร้องเพลงน้ำตาเมียซาอุได้นะครับเนาะ สุดยอดครับแม่พิมพานะครับแล้วก็พอได้มาได้ขึ้นเวทีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเมื่อคืนนี่ก็ FC ก็กรี๊ดกร๊าดกันยกใหญ่นะครับเนาะดีใจหลายทั้งว่ารุ่นบ่ว่า FC รุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะครับเนาะ เนี่ยรุ่นน้อยก็ จะฮู้จักน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็รุ่นใหญ่ก็ฮู้จักแม่พิมพานำนะครับเนาะ ก็ ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ดึกๆก็คือว่าครบ3ล้านวิวนะครับเนาะ ใน <coughs> ภายใน1วันหรือว่ายังไม่ครบ48ชั่วโมงมันก็ยังอยู่ใน1วันนะครับเนาะบาดนี้ สิ่งที่เห็นใน <coughs> MV ก็คือว่า น้องสามารถแสดงได้ดีขึ้นตั้งแต่ หลังจากไอ้ MV แรกนะครับหอบฝันมาหลังฮ้านตัวนั้นว่าเฮ็ดดีแล้วนะตัวนี้เฮ็ดดีกว่าเก่านะครับก็คือเข้าถึงอารมณ์เพลงเข้าถึงไอ้นี่ ฝ่าย graphic design หรือครับพวกไอ้อิหยังก็เอิ้นตัดต่อบ่ ตัดต่อถ่ายคลิปถ่าย MV แล้วก็มาตัดต่อนี่เก่งเก่งแฮงนะครับก็ถือว่าเรียบเรียงภาพ ภาพนี่คือภาพวิดีโอนี่แหละครับภาพ MV นี่ให้เข้าถึงเนื้อเข้าถึงไอ้บท เนื้อเพลงบทเพลงแล้วก็เข้าถึงอารมณ์เพลงได้มากที่สุดนะครับ แล้วบาดนี้ FC ก็หลายๆท่านก็มึงไปให้ไปผมนี่ก็มึงไปให้ไปนะครับ <coughs> หนึ่งสิ่งหนึ่งที่ตามมานะครับก็คือยอด Subscribe เพิ่มขึ้นมาจาก 1,920,000 Subscribe มาเป็น 1,960,000 Subscribe ภายในไม่ถึง 48 ชั่วโมงนะครับเนาะถือว่า ยอด sub ก็มาเร็วแฮงนะครับพี่น้อง เพิ่มขึ้นมา 40,000 Subscribe นะครับผม บ่มีผู้ใดทำได้ครับ นะในประเทศไทยผมว่าจังซั่นผมว่าคิดว่าเป็นแนวนั้นนะครับ แล้วบาดนี้ ก็ดีใจนำ บ่ว่าสิเป็นยอดวิว3ล้านวิวนะครับยอด Subscribe เพิ่มขึ้นมา 40,000 วิวไอ้40,000 sub แล้วก็ยอด คอมเมนต์นะครับสูงมากเลยครับ 34,000 คอมเมนต์นะครับยอดกดไลค์170,000 ไลค์นะครับสูงสำหรับทุกอย่าง สูงที่สุดนะสูงทุกอย่างอ๋อผมลืมบอกไปเรื่องหนึ่งคือว่าเรื่อง ไอ้ หนึ่งในมาแรงนะครับ น้องสามารถ เฮ็ดให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงได้ นะครับในเวลาแค่ไม่ถึง8ชั่วโมงนะแต่ว่าเพิ่นเอามาโชว์นี่ที่เราเห็นนี่คือ8ชั่วโมงที่จริงบ่ฮอดนะครับบัดนี้ก็ ไอ้สิ่งที่เห็นตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ พลัง FC นี่ นะครับสุดยอดนะครับ FC น้องนุ้งอุ๋งอิงนี่ สุดยอดแฮง อันนี้เฮาก็สิ FC หลายๆท่านก็ คุยกันนะครับผมก็เคยคุยกับ FC ผมคุยกันว่ามันสิมีเพิ่นสิเฮ็ดซีรีส์ต่อไปบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดซีรีส์ออกมาหมายถึงว่าอยากเฮ็ด คลิป หรือว่าเฮ็ดเพลงต่อจากภาคที่เลือกเขาสะอ้ายนี่เพิ่นสิเฮ็ดออกมา เป็นภาคเป็นเพลงต่อเนื่องบ่หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแนวอื่นไปบ่ได้เฮ็ดต่อเนื่องออกมาในทันทีอาจสิเป็นแนวอื่น คล้ายๆว่ามาขัดอันนี้ก่อนนะครับมาขัดตาทับไว้ก่อนในช่วงที่กำลังดังๆนี่นะครับกำลังกระแสกำลังมาแรงนี่ นะครับแต่ว่า FC ที่คุยกับผมนี่ครับในช่องผมเนาะเพิ่นก็ว่าอยากให้ทางบอสโจ ได้เฮ็ดเป็น MV บ่แม่น MV สิเฮ็ดเป็นเพลงภาคต่อเป็นภาค2ภาค3ภาค4ออกมาคือจั่งซีรีส์เกาหลีนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากเบิ่งเพราะว่าหลายๆคนก็ว่าถ้ามีลักษณะนั้นออกมาเนี่ย FC ก็คือสิมีความสุขเพิ่มขึ้นหลายๆเพราะว่าหนึ่งเพลงต่อเนื่องนะครับแต่งเพลงออกมาต่อเนื่อง แล้วก็ MV ก็ต่อเนื่องกันหมายถึงว่าเป็นคือจั่งเฮาเบิ่งซีรีส์คือจั่งเฮาเบิ่งละครจั่งซี้นะครับเป็นภาคต่อภาคต่อไปเรื่อยๆเป็นตอนๆไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นไอ้อิหยังเขาเอิ้น เป็นอิหยังก็ฝากไว้ให้ทีม <laughs> งานนะครับเนาะไปพิจารณาเบิ่งนะครับได้ว่าสิเหมาะสมบ่นะครับเนาะสมควรสิได้รับการพิจารณาบ่แต่บ่าวชลว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า FC นี่ เพิ่นอยากเบิ่งเป็นซีรีส์นะครับอยากเบิ่งเป็นตอนๆอยากเบิ่งเป็นไอ้อันต่อภาคต่อกันไป มันคงสิเฮ็ดให้ FC นี่มีความสุขหลายหลายพี่น้องเอ้ยคันได้เบิ่ง <coughs> ภาคต่อ ภาค2แล้วก็อยากเบิ่งภาค3แน่เนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็นจั่งซั้นนะครับก็ อยากให้ บอสโจยมนินทร์แล้วก็ทีมงานไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังดอกครับนี่ก็คือแค่ความคิดเห็นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเอาละบาดนี้ก็บ่าวชลก็สิขอ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ แล้วก็ลงคลิปนี้ ด้วยเพลง ช่วงท้ายๆของน้องอิงน้อยๆนะครับเนาะ นะครับ
บ่ได้กินดอกลาบไก่
บ่ได้กินลาบไก่ ได้กินแต่ผักกะเดาขมๆสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเด้อ